ตลอดหนึ่งเดือนเต็มกับทัวร์นาเมนต์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นโมฮาเหม็ดซาลาห์คือผู้เล่น outfield ที่ลงสนามแทบจะครบทุกนาทีครับไล่ตั้งแต่โปรแกรมรอบแบ่งกลุ่ม สาม นัด ต่อด้วยเกมน็อกเอาท์ สี่ แมตช์รวด อาจจะโดนเปลี่ยนตัวก่อนหมดเวลาไม่นานในเกมควอเตอร์ไฟนอลกับโมร็อกโก หากแต่นอกเหนือจากนั้นด้วยความที่เป็น key man คนสำคัญของทีม ซาลาห์จึงถูกส่งลงเล่นแบบเต็มพิกัด non-stop ที่บอบช้ำไปกว่านั้นคือจากรอบ สิบหก ทีมจนถึงนัดชิง ทีมชาติอียิปต์นั้นจบเกมด้วยผลเสมอในเวลาปกติ เก้าสิบ นาทีทุกนัดครับ นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องลงเล่นแบบต่อเวลาพิเศษ สี่ เกมติด และ สาม ใน สี่ เป็นการลากยาวถึงขั้นดวลจุดโทษทั้งหมด ถึงตรงนี้นอกจากจะกรำศึกหนักในแง่สภาพร่างกายแล้ว ความน่าช้ำใจอีกเรื่องคือปลายทางของอียิปต์และโมซาลาห์เพราะเขายังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นัดชิงต่อทีมชาติเซเนกัลพร้อมจบทัวร์นาเมนต์ในฐานะทีมรองแชมป์ โดยความเป็นไปทั้งหมดก็เรียกว่าสะบักสะบอมทั้งกายทั้งใจครับ เอาล่ะในเคสแบบนี้ไม่ว่าจะจบยังไงแต่ในเมื่อเล่นมาจนสุดทาง สโมสรย่อมเปิดโอกาสให้นักเตะได้พักหายใจหายคออยู่แล้ว สลับไปที่ต้นสังกัด โปรแกรมหน้าลิเวอร์พูลจะลงเล่นเกมลีกในบ้านกับเลสเตอร์ซิตี้ แน่นอนสโมสรไม่ได้เร่งรีบใช้งานซาร่าขนาดนั้น อย่างน้อยที่สุดเกมกับเลสเตอร์ที่จะแข่งกันคืนวันพฤหัสนี้ หากไม่มีชื่อซาร่าในทีมก็คงไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย เทียบกับเพื่อนนักเตะอย่างซาดิโอมาเน่ที่เป็นฝ่ายคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นในกรณีของมาเน่ลิเวอร์พูลอนุญาตให้นักเตะได้พักฉลองแชมป์ที่บ้านเกิดอย่างเต็มที่ และเจ้าตัวจะเดินทางกลับมาถึงสโมสรอีกทีก็ราววันสองวันเลย ฝั่งซาร่าแม้จะไม่ได้นำ trophy กลับไปฉลองที่อียิปต์ หากแต่เมื่อดูจำนวนเกมที่ลงเล่น บวกกับสภาพร่างกายที่กรำศึกไม่ต่างกัน เผลอๆซาร่าที่อัด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมา สี่ เกมติดอาจหนักกว่าด้วยซ้ำ โดยปัจจัยเหล่านี้ ถ้าโมจะกลับมาพร้อมกับมาเน่ก็คงไม่มีใครว่าอะไรครับ ทว่าในความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันข้ามนะสิไล่ไทม์ไลน์จากอาทิตย์ที่ หก กุมภาหลังฟาดแข้งนัดชิงที่คาเมรูนไปหมาดๆ สองวันต่อมาโมซาลาห์บินลัดฟ้าข้ามทวีป ก่อนจะปรากฏตัวที่ศูนย์ฝึก หมอนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาลงซ้อมกับลิเวอร์พูลต่อทันที ผมได้คุยกับเขาละ คำพูดแรกที่โมบอกผม คือผมพร้อมลงเล่นครับบอส เยอร์เก้น คล็อปป์กล่าวถึงบทสนทนาระหว่างเขากับซาร่า เรียกว่านอกจากจะไม่ยอมพักแล้ว ใจคอพี่แกจะเล่นต่ออย่างเดียวเลย อย่างไรก็ตามแม้เจ้าตัวบอกไหว หากแต่หลายคนจับสังเกตได้ครับ ว่าสีหน้าภาษากายของซาร่าดูเหนื่อยล้าและอยู่ในอารมณ์ผิดหวังชัดเจน ก็แง่ละคุณเพิ่งพลาดแชมป์รายการแรกระดับทีมชาติ กล้ำศึกหนักชนิดลงเล่น เจ็ด เกมในรอบ ยี่สิบหก วัน แถมยังลากยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเต็ม สี่ เกมติด ไม่แปลกที่ reaction ของซาร่าจะเป็นแบบนั้น อย่างไรก็ตามมองอีกมุม การขอลงเล่นกับสโมสรต่อทันที แสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวกำลังกระหายลงสนามสุดๆ ถึงตรงนี้มองข้ามช็อตไปยังเกมกับเลสเตอร์ แมตช์ดังกล่าวแค่โมมีชื่อบนซุ้มมานั่งก็ว่าอึดแล้ว กลับกันหากมีเซอร์ไพรส์ซาร่าได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนี่ยอมใจเลยครับ